คำว่า call out เนี่ยมันแปลว่าตะโกน
ออกมาให้ทุกคนได้รู้
เรียกให้มาช่วย
จุดยืนจุดยืนเออ
ทำให้เห็นแสดงจุดยืนแล้วก็เชิญให้ออกมาต่อสู้
เออเออ แล้วก็
อืม
ดาราที่เขาไปลงมือทำเขาไม่เสียเวลามาพูดก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าทอเขาถ้าคุณไม่ทำคุณอยากพูดเรื่องอะไรก็พูดไปเรื่องของคุณแต่เขาจะ
อืม
call out หรือไม่
อืม
call out ก็เรื่องของเขาไม่จำเป็นก็
อันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละไปละเมิดเขาอย่างแรงเลยเนี่ย
อาอย่าไปละเมิดเขานะฮะก็ถือว่าเป็นความผิดนะฮะ
อืม ใช่ใช่
ป๋าเทพออกมา call out ว่าถ้าไม่ใช่นายกคนนี้มันจะเอานายกคนไหนมาอ่ะ
เอาสรุปสรุปสรุปก็คือกูเอาประยุทธ์นั่นแหละ
สถานการณ์แบบการที่ออกมาแล้วเนี่ย call out อย่างเดียวไม่ได้นะเอาทางออกมาให้ด้วยว่าคุณจะทำอะไร
ครับ ใช่เขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็น
ใช่คือจะติอย่างเดียวก่อหน่อยนึงอ่ะ
ติและชมไงโดยสุจริตไง
ติชมโดยสุจริตมันไม่ไม่ผิดกฎหมายอันนี้ชัดเจนใช่ไหมแต่ทีนี้
ถูก อ่าอ่าครับ
นะฮะป๋าเทพออกมาก็กลับกลายเป็นว่าไปแขวะแกอย่างเรื่องขนมเปี๊ยะเนี่ยนะฮะคุณตั๊กสิริพรนี่เอ่ยชื่อก็เป็นข้อพิพาทกันกับสามีคุณนุ้ยเนี่ยนะฮะนุ้ยเชิญยิ้มเนี่ย
อ่า อ่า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 
สองคนนี้ก็บอกว่าขนมเปี๊ยะแกนู่นนี่นั่นเอาไปลองล้อรถดีกว่าอ่าจนคนเนี่ยก็ออกมาเขาเรียกว่าคอมเมนต์กับสองสองท่านนั้นนะคุณตั๊กกับคุณนุ้ยเนี่ยนะฮะ
อ่า
ทีนี้ ในแบบนี้ถือว่าเป็นการดูหมิ่นไหมครับ
แต่มันก็เข้าลักษณะดูหมิ่นนั่นแหละอืมอืม
เขาจะเห็นต่างเราแต่อย่าไปแขวะเขาอย่าไปด่าเขาอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อ่าถูก ถูกมันได้นอกนอกบางทีนอกจากจะเป็นดูหมิ่นแล้วมันอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทไปเลยก็ได้
ที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเอ
อืม่
ออะไรเนี่ยดีใจกับป๋าเทพยอดขายขนมเปี๊ยะจากวันละพันบาทมาเป็นสามแสนบาทแล้วก็ขำๆเสร็จปั๊บ
อืม อ่า
คุณตั๊ก ก็ออกมาบอกว่าแล้วในสามแสนนั้นน่ะมีเงินของหนูด้วยหรือเปล่านะฮะไปช่วยอุดหนุนแกหน่อยนะพี่เคยเอาขนมแกมาหนุนล้อกันรถไหลได้ดีเชียวลูกอ่ะ
อืม อืม อันนี้ไม่น่าจะไม่ถึงกับดูหมิ่นก็ได้แต่ว่าเป็นการละเมิดเป็นการละเมิดในทางแพ่งว่ามันอาจจะทำให้คนที่อยากจะ
อืม ซื้อเข้าใจผิด
ซื้อเข้าใจผิด
ทุกคนก็ไปปรามาสแกเรื่องนี้แต่ทีนี้
อืม
ถ้าตราบใดก็ตามที่คำที่ไปดูหมิ่นแกไปอะไรแกเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นการด่าทอไม่ได้เป็นการประจานในสิ่งที่แกเคยทำมาอ่ะแต่นี่มีข้อหนึ่ง
อืม อืม
มีหลายคนเอาประวัติที่แกเคยทำธุรกิจแล้วเจ๊งมีสองฝั่งฝั่งที่หนึ่งก็คือก็บอกแกว่าก็ไม่รู้ตลกอะไรก็ออกมา call out ในแบบของตัวเองก็จนทำให้ขนมเปี๊ยะขายดีได้ทั้งๆที่แต่ก่อนที่ทำอะไรมาก็เจ๊งอันนี้กลุ่มที่หนึ่ง
อืม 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 อ่าอืม
กับกลุ่มที่สองไอ้ตลกคนนี้เป็นคนตึ๊ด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 ทำอะไรก็เจ๊ง
อืม อืมอืม
อย่างนี้มันก็ออกมาแค่เกาะกระแสหากินไปวันๆสองฝั่ง
ไอ้ข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่าหากินอะไรก็ไม่เจริญอืมที่ออกมาอย่างนี้เพราะก็จะเกาะกระแสก็กินอันนี้ถือเป็นหมิ่นประมาทแล้วนะอืมเพราะว่าดูเจตนาของเขาน่ะเป็นเจตนาออกมาทำมาหากินทั้งทั้งที่เจตนาก็อาจจะรักชาติจริงๆก็ได้นะอ่าถูกไหมแต่ไปหาไปไปบอกว่ามาเกาะกระแสทำมาหากินเป็นหมิ่นประมาทเลย
แต่สุดท้ายก็คือแกก็คงไม่ฟ้องนะฮะแกก็คงทำมาหากินของแกปกติก็ถ้าเจ๊งไม่เจ๊งก็ไม่รู้แต่ว่ามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำมาหากินให้มีชีวิตรอดในสังคมแบบนี้ได้เนาะโควิด
อืม
สิบเก้า นี่ก็ต้องต้องทำกันไป